เมื่อวานนี้นะคะ ได้มีการไปทำบุญ FC ร่วมมา 2,700 นะคะ ดิฉันก็เริ่มเติมไปอีก 1,300 คนละครึ่งกับพี่คนนี้ ก็เมื่อวานไม่ได้ถ่ายนะคะ เดี๋ยวกลัวจะทำให้ ไม่อยากจะให้เป็นเหมือนสี่กอภาค 2 นะคะ ก็ โถย แจ๊ะ มาครับ มาใกล้สิครับ โอ้ย แจ๊ะ แจ๊ะ มานี่ ย้ำนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไป เพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟัง เข้ามา ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ให้กำลังใจกันนะคะ FC ครับ โอ้โห แจ๊ะทำบุญต้อง 1,300 1,300 หาร 2 คนละครึ่ง เติมไปให้ครบ 4,000 2,700 บวก 1,300 ก็เป็น 5,000 2,700 2,700 ก็เป็น 4,000 ดิ 4,000 แจ๊ะทำบุญต้อง 1,300 1,300 หาร 2 1,300 หาร 2 ก็คนละ 650 โอ้โหย หัวจะปวด ตั้งแต่มาอยู่บ้านใหม่ทำบุญต้อง 650 อยู่หมู่บ้านเก่าไม่เคยทำบุญ อยู่หมู่บ้านเก่าไม่เคยทำบุญนะครับ ทำบุญ ทำบุญนี่นะคะ ไม่อยากจะให้หมู่บ้านใหม่เป็นเหมือนบ้านสี่กอนะคะ เพราะว่าไม่อยากจะให้เกิดประเด็นดราม่าอะไรนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายทำ ก็สาธุกับ FC ทุกคนนะคะ ที่ร่วมบุญกันมานะครับ 2,700 เราเติมให้แล้วนะคะ แม่ดำคิดว่า ถ้าชาวบ้านมีการร้องขอ จะให้แม่ดำช่วย แม่ดำก็จะช่วยนะคะ เดี๋ยวค่อยคุยอีกทีหนึ่งนะคะ พื้นที่ตรงนั้นนะคะ แม่ดำคิดว่าจะทำให้เป็นพื้นที่ที่สงบสุขนะคะ ไม่อยากให้วุ่นวาย เนี่ย เริ่มวุ่นวายตั้งแต่มึงจะเข้าไปแล้ว บอกไว้ให้นะ มันจะเริ่มวุ่นวายตั้งแต่มึงเข้าไปแล้ว มึงพูดดูดีอ่ะ มึงพูดโลกสวยอ่ะ อีแจ๊ะ นะ เวร พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็จะมีการต้อนรับคณะกฐินนะคะ พรุ่งนี้บ้านใหม่แม่ดำนะคะ จะมีกฐินพรุ่งนี้นะคะ เนี่ย หาช่องที่จะเปิดรับบริจาคแล้ว ก็ทำไปเถอะ ทำดีทำไปเถอะ ไม่ว่าหรอก ถ้าทำดีก็ทำไปแล้วอย่าไปแทรกใครเขาไอ้ทำบุญเนี่ยไม่เคยว่ามึงหรอก ไม่เหมือนแม่มึงแม่มึงอ่ะชอบว่าคนอื่นเขาอีบานอ่ะ เข้าใจปะ เออถ้ามึงทำบุญกูสาธุอนุโมทนาบุญไปด้วยเข้าใจปะ มีนะคะ น้องพอนะครับทำบุญมา500 บาท นะคะ น้องวิชาโดนะคะ200 บาท แล้วก็พี่กากนะคะ พี่กากไหนไม่รู้นะคะนะ500 บาท แล้วก็มีข้อมูลอยู่ค่ะทำไปเถอะ มึงทำบุญทำไปเถอะมึงอย่าไปยกหมู่บ้านสี่กอมาเปรียบเทียบกับหมู่บ้านอย่างนี้ แล้วมึงเอาไปยกไปเปรียบเทียบอย่างเงี้ยมึงคิดดูว่าชาวบ้านเขาจะยอมไหมล่ะ ฮะ ชาวบ้านเขายอมไหมล่ะมึงเอาหมู่บ้านเก่าโอ้ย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  อะ มึงเอาบ้านเก่ามึงมาเปรียบเทียบกับบ้านใหม่อย่างนี้เหรอ ผมถามหน่อยทำบุญทำไปเลยไม่เคยว่าหรอก กูก็เป็นเจ้าภาพกฐินเหมือนกันปีนี้แต่ไม่ได้บอกที่ไหนเดี๋ยวค่อยพูด นะ เออ มึงทำบุญทำไปเลย นะครับ ทำบุญทำไปเถอะ นะครับเออเพราะฉะนั้น อย่าไปเอาหมู่บ้านเก่า มาเปรียบเทียบกับหมู่บ้านใหม่ หมู่บ้านเก่าที่มันวุ่นวายเพราะใคร ใครเป็นคนสร้าง ใครเป็นคนกระทำ นะครับ ใครเป็นคนสร้าง ใครเป็นคนกระทำ นะ ก่อนที่จะพูดอะไรอ่ะ นะ อย่าไปยกตัวอย่างมานะอย่าไปยกตัวอย่างมา อย่าเอาเปรียบเทียบ ที่บ้านเก่าวุ่นวายเพราะลูกมึงตุยไงถ้ามึงดูแลลูกมึงดีลูกจะตุยไหมล่ะ ถามหน่อยสิ แจ๊ะ เรื่องที่มันวุ่นวายเพราะอะไรเพราะลูกมึงตุยไงมึงไม่ดูแลลูกมึงไง จะลูกมึงหายไง จริงป่ะ เออ นะ ฝากให้คิด พิจารณา จะพูดจะจาอะไรเนี่ยอย่าไปเปรียบเทียบกัน ถ้ามึงจะออกมาจากหมู่บ้านนั้นแล้ว ก็ควรจะหลงเหลือไว้แค่ความดีความทรงจำ แต่ของมึงคงไม่มีความดีหรอกมีแต่ความระยำตำบอล ที่ใส่ร้ายใส่ฟาร์มชาวบ้านเขา จะมาอยู่บ้านหลังใหม่ก็ทำให้หมู่บ้านหลังใหม่เนี่ย นะครับสงบสุขอย่างที่มึงพูดจริงๆใช่ป่ะเออ แล้วมาอยู่บ้านหลังใหม่เนี่ยมึงอยากให้สงบสุขอ่ะมึงต้องสงบปากมึงก่อน เข้าใจป่ะถ้าปากมึงยังไม่สงบเนี่ย นะครับ นะ มึงไปก็ดีนะ พวกกูจะได้ตรวจสอบอะไรกันได้ขึ้น พวกกูจะได้ลงพื้นที่ไปหาข้อมูลอะไรกันได้มากขึ้น เข้าใจป่ะเออ นะครับ มึงไปจากหมู่บ้านหลังเก่าดี นะครับหมู่บ้านหลังเก่าอ่ะ บ้านสี่กออ่ะแผ่นดินมันจะได้สูงขึ้น เพราะมึงคือตัวถ่วง <coughs> เพราะมึงคือตัวถ่วงความเจริญ ของชาวบ้าน เข้าใจปะ อีนี่ไปอยู่หมู่บ้านไหนหมู่บ้านนั้นซวยหมดจำผมไว้นะ ไปอยู่หมู่บ้านไหน หมู่บ้านนั้นซวยหมด นะครับเพราะฉะนั้น มึงจะย้ายไปก็ย้ายไปถ้ามึงจะทำบุญก็ทำไป กูว่าไม่อยากจะอะไรกับมึงหรอกสาธุกับมึงด้วยเรื่องทางการทำบุญเรื่องการทำบุญผมไม่ค่อยอยากจะไปเล่นกับมันนะเพราะว่าเราก็ทำบุญกัน เราก็ทำบุญเราก็จะเลยไม่อยากเล่นเรื่องการทำบุญแต่ก็การทำบุญก็ทำไปเถอะแต่ก็อย่าไป ยกตัวอย่าง อะไรที่มันแบบผิดๆขึ้นมา เข้าใจปะ การที่มึงจะเปิดรับบริจาคของเงิน สร้างทำบุญน่ะกูไม่ว่าหรอก ขอให้มันถูกต้องก็พอ นะครับ แต่ถ้าการที่มึงเนี่ยนะครับ ไปอยู่บ้านหลังใหม่ แต่การที่มึงเอาหมู่บ้านหลังใหม่เนี่ย มาเปรียบเทียบเนี่ย กับบ้านหลังเก่าเนี่ย กูไม่โอเค เข้าใจปะ ฝากมึงด้วยนะ ฝากด้วยแจ๊ะ คนอย่างมึงอะนะ จะทำดีได้สักกี่น้ำ กูจะรอดู นะครับ กูจะรอดู นะ ว่า มึงจะให้หมู่บ้านหลังใหม่สงบสุขได้กี่ครั้ง ถ้ามึงไปอยู่บ้านหลังใหม่แล้วมึงยังปากดีอยู่อ่ะ มึงก็โดนโซเชียลเขานำอย่างนี้แหละแล้วมันก็จะบานปลายไปหาผู้ใหญ่บ้านหาลูก หาชาวบ้าน มึงเข้าใจปะ โอเคนะนิทาน ไม่ควรที่จะหมู่บ้าน4 กอ มาเปรียบเทียบเพราะหมู่บ้าน4 กอเรื่องราวที่มันวุ่นวายมันเกิดขึ้นมาจากมึง ครอบครัวมึง จำเอาไว้อีแจ๊ะ